ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์นิวัฒน์
วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด ห้า กับ เจ็ด ฟัน ห้า เจาะ ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม และ เจ็ดเก้า ตัวเน้น ห้าหก ชุด สาม ตัว สามห้าหก และ หกเจ็ดศูนย์
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ